ถามคำถาม งู มีกี่ขาครับงู ดังๆงูมีกี่ขางูไม่มีขา อ๋ออ่ะพร้อมอย่างว่าไปครับ ไง ไม่ต้องไปถามยาก งูไม่มีขานะครับผมนะโอเค เอาไม้มาเอาไม้มาหนึ่งตัว นะ
ขอบคุณพี่น้องชาวมหาสารคามนะคะไหนใครที่ชมไทยอ้อแล้วยกมือขึ้น มวนมาจ้า ถ้ามวนขอเสียงปรบมือให้เลยจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ
ครับ
ไหนใครเห็นพี่เหลียวในไทยอ้อบ้างยกมือขึ้น
ครับผม
ตัวจริงกับในหนังอะไรสวยกว่ากันคะ โอ้
ตัว
คนดูเห็นเนาะ
จริงน่ารักกว่าเยอะ
มหาสารคามอยู่เป็นกันเนาะ
ครับพี่อ๋อมแอมร้องเพลงเสียงดีไหมครับในหนังอ่ะเสียงดีไหม
เสียงเทพเหรอ
ถ้าขอร้องแบบในหนังหน่อยครับอ๋อมแอมครับ
เอาเลยเหรอคะ
ร้องแบบในหนังอ่ะ
ร้องแบบในหนังใช่ไหมคะ
นะ
หนึ่งสองสาม หัวใจ บ่ยังบาง
ครับ
ใครที่ยังไม่ได้ดูหนังนะคะรอบนี้ยังซื้อตั๋วทันนะคะค่ะขอไปเบิ่งภาพยนตร์ไทยออกของเข้าใจค่ะส่วนใครที่ดูออกมาแล้วนะคะประทับใจไหนบอกให้พี่น้องค่ะช่วยกันและกันนะคะซอยรีวิวซอยบอกต่อภาพยนตร์ไทยออกของเข้าค่ะคือสาวบอสโจวงอิงนะคะผู้จัดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะซึ่งเป็นคนบ้านแพงเป็นคนมหาสารคาม
ครับผม
เป็นคนบ้านพี่น้องกันเองค่ะ
ครับผม
คือว่าให้ซอยส่งเสริมสนับสนุนนะคะถ้าดูแล้วน้องๆนักศึกษานะคะช่วยรีวิวลง
อ๋อ
TikTok ลง Facebook ลงแฟนเพจแล้วก็ลงทางช่อง
ได้
YouTube ให้ด้วยนะคะบอกต่อให้ พี่น้อง ที่อยู่ในโลกโซเชียลให้เพื่อนบอกเลย
อืม
ค่ะขอบคุณค่ะ
เชิญชวนนะครับ
ค่ะ ถ้าหนูอย่างน้อยจ้ะอ๋ออันนี้แจกโปสเตอร์ใช่ไหมคะ
อ๋อ ครับผม
ก็ยังมีเสื้อเหลืออีกไหมคะแม่
คุณป้ามา
แจกเสื้ออีกไหม
คุณแม่อยากได้เสื้อเดี๋ยวนะ ฝรั่งนะเอามาให้คุณแม่หนึ่งอันนะครับ ของแต่มอบเสื้อให้คุณพี่เขาหน่อยครับจิตใจพร้อมทุกอย่างครับผมนะฮะแต่ว่าขา ไม่สบายครับโอเคนะลูกเนาะ ชอบไหมครับชอบไหม ชอบมากครับอันนี้ใครครับเนี่ยใครนะใครนะ ออมแอมแหววครับพี่แหววครับผม ขอบคุณครับ
ช่วงนี้นะคะ รอบนี้สามารถซื้อบัตร ซื้อตั๋วเข้าชมภาพยนตร์ได้นะคะ วันนี้นะคะรอบเมื่อคืนนี้นะคะขอขอบพระคุณคุณยายใจดีนะคะที่เหมาบัตรนะคะรอบเมื่อกี้นะคะรอบ 4:30 เหมาบัตรให้พี่น้องชาวมหาสารคามได้ชมฟรีต้องขอบพระคุณหลายๆนะคะ
ครับผมผู้ใหญ่ใจดีเหมาบัตรไปแล้ว300 กว่าที่นั่งเรียบร้อยไปแล้วนะครับ ให้พี่น้องได้ชมกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หมดแล้วนะครับเหลือเสื้ออยู่2 ตัว จะเป็นของใครเอ่ยนะฮะเสื้อยืดสุดสวยสุดเท่ โอ้โห ลำบากใจคนมอบเหลือเกินนะฮะ เราจะมีคำถามนะครับ เป็นคำถามเชิงวิชาการครับ คนไหนคิดว่าเก่งนะครับมาได้เลยนะฮะ
น่าจะตอบได้นะเพราะว่ามีแต่เด็กๆนะคะมีแต่นักศึกษา
มา เป็นคำถามเชิงวิชาการอยากได้เสื้อไหมครับวันนี้มากับใครเอ่ย มากับใคร มากับคุณแม่ นะ มากับคุณแม่นะมีคำถามนะ ยังไม่ดูหนังใช่ไหมลูก ดูแล้วใช่ไหม ไปดูหนังมาแล้ว หนังเรื่องนี้หนังเรื่องไทยอ้อเนี่ยหมายความว่ายังไงมีความหมายว่ายังไงคำว่าไทยอ้อ
โอ
ตอบดังๆหน่อยลูก
้ ตอบได้ไหมลูก
การทำผิดศีล การทำผิดศีล หมายความว่าการทำผิดต่อใครลูกต่อใคร ทำผิดต่อครูบาอาจารย์ก็จะเป็นยังไง ก็จะเป็นไฟอ้อ ถ้าเราทำผิดต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนี่ยจะเป็นแบบนี้ไหม เป็นใช่ไหม นะครับเอาแอมเอาแจกเสื้อไป
อันนี้ก็เป็นความรู้สึกของน้องน้องอายุเท่าไหร่แล้วคะ
ของเด็ก
ที่กลัว
อยู่ป.4 ครับ
ป
ป.5 แล้ว
ก็ หลังจากดูหนังจบน้องก็ได้ข้อคิดอะไรหลายอย่างนะคะบอกว่า
มีโวหารปฏิภาณดีเนาะเอาสมควร
โอเค แจกเลย มอบให้กับผู้กล้านะคะผู้กล้า
เอาลงไป
เหลืออีกตัวหนึ่งนอก อีกหนึ่งตัว อีกหนึ่งตัวเราจะมอบให้ใครดีอ๋อพี่แต่
อ๋
เอกก็อยากได้
อเจอผมที่สนามบอลสารคามอ๋อ
พ่อ
บีจีปทุมเตะกับสารคาม FC นะฮะใช่คุณยาวไปในสนามนะฮะมาอีกแล้วไหนอยู่ปไหนครับ อยู่ป.5 มากับใครครับ มากับพ่อกับแม่ ถ้าพ่อยาวจะรับมาเล่นตลกในวงหมอลำเนี่ยมาไหมครับ
มาค่ะ
มานะ อาจจะฝึกตลกให้นะ เช้าเปิดประตูโบสถ์
เช้าเปิดประตูโบสถ์
ดังๆลูกเย็นปิดประตูโบสถ์
เย็นปิดประตูโบสถ์
ดังๆลูกเย็นปิดประตูโบสถ์
เย็นปิดประตูโบสถ์
ถือไม้ดังๆยายกินลำไย จะเอาใกล้ๆปากยายกินลำไย น้ำลายยายไหล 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 ต้องไปฝึกมาแล้วลูกนะทหารบกถือปืน ทหารบกถือปืน แบกปูนไปโบกตึก ต้องให้ได้นะ อย่างภาษาอังกฤษเนี่ยหนูได้ไหมลูก ได้ไหมแม่มะม่วงนี่อะไรมะม่วง โอ้ไข่นะครับ ไข่อะไร สีเหลือง นอน นอน ฮะ นอนมิสซิ พระเหรอลูก พระ พระนี่ภาษาอังกฤษว่าไง พระ